ครับ LittleDogKorat นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอากัวติฮัสกี้กันครับพี่ครับมาดูกันเลย น้องๆทั้ง สาม คนนี้นะครับจะเป็นน้องผู้หญิง สอง คนแล้วก็ผู้ชาย หนึ่ง คนนะครับพี่ ลักษณะลวดลายสีสันเลยนะครับ น้องผู้ชายนะครับพี่ก็จะเป็นน้องคนที่ออกโทนขาวเทานะคนนี้ส่วนสองคนนี้เนาะที่เป็นสีดำขาวแล้วก็สีขาวล้วนเนี่ยจะเป็นน้องผู้หญิงครับน้องจะจัดอยู่ในกลุ่มของ entertain ครับพี่ครับสายพันธุ์อากัวตินี่จะโดดเด่นมากในเรื่องของโครงสร้างและขนที่หนามากๆครับโครงสร้างค่อนข้างใหญ่และเลี้ยงดูได้ง่าย เรื่องของการกินการอยู่ตอนนี้นะไม่ต้องมาประคบประหงมนะครับสนใจยังไงหลังไมค์มาที่ตรงนี้นะครับแต่อย่าลืมใส่ at sign นำหน้านะครับไม่เช่นนั้นจะหากันไม่เจอนะถ้าหากต้องการจะเดินทางมาดูน้องด้วยเองยังไงบอกเราล่วงหน้านะครับพี่เพราะปกติแล้วผมไม่ค่อยอยู่บ้าน เดินทางมาดูน้องด้วยตัวเองไม่ได้บอกเราครับพี่เดี๋ยวจัดให้ทั่วประเทศเลยหรือพี่ๆคนไหนสนใจที่จะแบ่งปันน้องให้เราก็สามารถมาพูดมาคุยกันก่อนได้นะครับฝากกดติดตามช่องใหม่ของเราไปด้วยนะครับพี่เพราะช่องเราเก่าปลิวหมดแล้วนะครับหรือถ้าหากสนใจจะดูไลฟ์ของเราเราจะไลฟ์ทุกวันพุธและวันเสาร์ของสัปดาห์ช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับคิดถึงหมาคิดถึงแมวคิดถึงเราครับ LittleDogKorat นะครับ